โดย
สมมุติว่าสิจ้างอ้ายไปทาสีอยู่เซปูนพุ่นไปบ่
สั่งทาสีไปไปไกล
มันไกลโพดเนาะ
ไกลโพดทาสี
มันไกลโพดหาคนแถวนั้นซะเนาะ
โดยโดย
โดยทั้งไอ้ใหญ่เพิ่นบอกว่าโอ้ยถามทั้งไอ้สร้างมันมุงดูว่าเพิ่นสิไปบ่ทาสีเซปูนยันว่ายันว่ามีผู้แสบผู้สาวสำนงสำน้อยอยู่เซปงเซปูนบ่อยากไปเยี่ยมไปยามบ่ แฮงบ่ได้ไปเลยเนาะ แฮงแล้วว่าติ
แล้ว
เออยันว่ายันว่าถือโอกาสไปทาสีแล้วไปหาผู้แสบผู้สาวนำ
แม่นแฮงบ่ได้ไป
แฮงเบิดสิทธิ์เลย
แม่นแม่น
โดยโอ้ยพี่น้องเอ้ยอันว่าทั้งอ้ายเพิ่นบอกว่าให้ถามในเด้อว่าซั่นว่าคันเพิ่น ไปแล้วอ้ายสิจ้างเพิ่นไปทาสีให้เฮือนน้องอันว่ามอนว่าซั่นว่า มีแต่ว่าหาทั้งนั้นซะเนาะอ้ายเนาะน้องว่าเนาะ
โดยโดย
มันไกลโพดเนาะ
ไกลพุ่นน่ะก็มันเป็นงานอันเล็กๆน้อยๆนะตั้งหน้าเฮ็ดก็ได้
งานงานบ่ใหญ่ปานใด
โดยโดย
ทาสงทาสีน่ะตรงหน้าต่างซื่อๆเนาะ
โดยโดย
มีแต่ว่าสิหาทั้งพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยทั้งพุ่นเพิ่นกะทาได้อยู่ดอกสีซื่อๆ อ่าอ้ายเพิ่นบอกว่าอยากให้ทาสีเห็น อ่าซุมอ้าย ทางามบ่หรือว่าใดๆบ่ฮู้คือกันนะอันนี้ก็หรือว่าเพิ่นอยากให้ซุมอ้ายได้เงินบ่หรือว่าใดๆตัวนี้ก็ได้ เอาแม่เฮ้ยเอาแม่บัดที่นี่นะ
มาแม่ อันอันนี้มันเพิ่นเอิ้นหมากหยัง
สบายดีแล้วบ่ได้ดู
เอาเลยสบายดีเลยอ้ายบัดที่นี่
สบายดีเด้อพี่น้อง
โดยเอาสบายดีเด้อเพียงเด้
สบายดีเด้อพี่น้อง
อ
ไม่ตะได้
กินข้าวนำกันเด้อ
มามากินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ยอันยืนใช่เลยประธานยับไปหน่อยหนึงเด้อประธานเด้อ
มาเข้ามาเข้ามา
โดย
ประธานยับไปหน่อยหนึงเด้อประธานประธานนี่นั่งหัวโตได้ทานนะ
เกืออย่าลุกได้ มันเลิกลูกนี่ห่วยบ่ได้กินก็ได้เฮา
โอ้ยน้ำหนัก
ลาบปลาพี่น้องลาบปลาลาบปลาแบบสูตรลุงเฮิมบ่ได้ลาบดิบเด้อ
จะตักกันบ้าง
บ่ตักอะไรนะตักมาได้บ่แห้งเลยนะตักอีกนะ
บ่เพิ่นสูตรไปสูตรมันเด้อันนี้ อันนี้ต้มของแม่เพิ่นนี่น่ะ
นี่ก็ต้มมืออันลูก ทำนี่ก็พอแล้ว อืม
เป็นหยังน่ะ
แอมเลยจ้ะแจมเลย
แซ่บ
มามาพี่น้องมา
มันคือผัก
ก็อ่านกันแหละ
อืม
หมากยังคือ เออแต่ยำแต่ยำไปยำมาออกรสชาติคล้ายๆแบบว่า คือเฮ็ดเด้ กินมันนะลูก
ขวดมาพี่ละขวดเอามาพี่ มาพี่นะโอ้ยเนาะเจ็บไปพี่กว่า แม่ยังมึงมีติ๊บเข่าใจใช่ไหมดอกลูกนะ
อ่ะ
ติบข้าว
ลองเบิ่งให้เฮาเนี่ยออกมันสิเป็นกินเฮ็ด อันนี้ กินเฮ็ดลุงเอ้ย
เดี๋ยว
มันแม่นนี่บ่
กับลาบ
เอากินเฮ็ดแบบเฮ็ดหนึ่งนะ
แม่นนี่บ่กินกับลาบปลา
เฮ็ดเฮ็ดดินเฮ็ดหยังเฮ็ดอันนี้เฮานะ
ก็เอาใหญ่เลย
ยำแต่มันน่ะ เคี่ยวไปจักหน่อย
ต้มก็ต้องต้มไป
กินคล้ายๆเฮ็ดหยัง
ดูจะรออยู่สดในบางอย่าง
ดูหูจะหูรู้ว่ามันแซ่บ
เนาะ
มากระเพาะ
ฝาด
เอากระพาแบบหวานๆเนาะ
ฝาดฝาดหวานหวาน
อืมแล้วออกกิน คือคือคือเฮ็ดเฮากินดิบมันนะ
อาจารย์
เฮ้ยแซ่บเลยเฮ้ย
เออคักอยู่
เอาลูกอ่ะอย่ามาอย่ามาอีกอย่ามาอีก
อย่ามา อืมชูดไปเลยเฮาดอกกระทับเข่ากระทับเข่าอยู่หมู่ชูดนี่
คือตัวนี้มาอีกแล้ว
อืมนับกันมากว่าต้อมเข้ากันนี่หักแข้งกันไว้นะ
มา
อืมเดี๋ยวโชคแห้งเลยยันเนี่ย
โอ้แซ่บเว้ยเฮ้ย
คักคักยำแต่มันนี่แห้งคักนี่
แม่น
กินเบิ่นออกหอมๆรสชาติคือเขากินเห็ดดิบนี่
โดยคือเห็ดคล้ายๆเห็ดเห็ดหยังวะ
อืม
เห็ดเห็ดตาบบ่
ใช่ อืมจะว่าเห็ดจะว่าเห็ดไข่มันกับบ่แม่น
อืม
มันกินเนื้อ
จมปลาไหม
คักเลยมันมา
โดย กินหอดยายเด้
อืม
ได้ได้ได้
กินหอดยายลุงนี่แล้ว
อืม
อ่าไม่ให้กินแซ่บคือลุงนี่แหละยาย
อืม
อืม
อืม สุดยอด แซ่บแห้ง
คัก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 
คักพี่น้องเลย
เอายื้อแน่เด้
โดยโดย
อืม
สำหรับใครว่าบ่แซ่บต้องไปหาหมอแล้ว
เนาะ
ปากมีปัญหาเลยเนาะ
ปากมีปัญหาแล้ว
อืมบ่แค่นี้
คักเลย โดย คักดีคักดี บ่เสียเจียวพี่น้องเอ้ยเฮ็ดมื้อนี้อะ
ภูมิใจอยู่คอยชื่อมากเลย ว่าคักอยู่ว่าบ่เสียบ่เสียรายแล้ว
เนาะ
คนละห้าสิบพันกะ
<laughs> มา คักบ่อ่ะ
คักอยู่เพิ่ม
มันต้องแบบที่
อืมกินข้าวเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดย
อืม
ลืม
เบิ่งอยู่คือว่าบ่เอิ้นคือ
เนาะ
หาเรื่องหาอีกเนาะ
<laughs> ถ่ายจนเมื่อย
ชาวจนเมื่อย ยำเลยชวนกินข้าว
กินข้าวอิ่มแล้วก็สิพากันออกไปเบิ่งเพิ่นดุดหน้าพี่น้องเอ้ย
แม่น
ว่า
อัลลอฮ์แต่ว่า
เป็นอะไรเนี่ย
ดังก็
เดี๋ยวทางฮอดขั้นตอนไหนแล้ว
บ่ได้ออกให้เพิ่นได้บ่
ฮะ
บ่ได้ออกให้เพิ่นบ่
ว่าทำไมเราไปส่งแล้ว
ต่อไปอ่ะ
คนละส่วนกันบ่
อืมชวนกันแค่นั้นต่างหาก
<laughs> อันนี้กินบ่เพิ่นนี่เก็บไปกินแรงมันบ่
อืม
<laughs> ถ้าบอกความจริงเลย
อืม
อืมบ่หยัง
เออ ถ้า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 เก็บมันโยน
ฮะ
อืมแต่สิบ่อยู่
ถ้าเก็บมันโยน
เอาดู
มันแซ่บปานนี้มันยังสิบ่อยู่
อืม
ไม่รู้นะมันมากิน
อืมสู้ละ
<laughs>
มันบ่อยู่ก็ย้อนว่ามันแซ่บแต่เพิ่นสิกินเบิดก่อนน่ะนะ
โดย
อืม
บ่คือลุงถามนี่แซ่บบ่คือ นี่แซ่บบ่ พี่น้องไอ้คุยคำนี้ใหญ่เลย
อืม
เรายังก็
อืม
อื
ยัง
ตายคักปัน
ม ได้ตายครับพี่น้องไว้มาบัดที่นี่ เนาะ
อืมยำเอาเด้อ
บ่แห้งมา เนาะ
เอาเอ้ย แบ่งกินน้ำ ตายคักบัด
ตายเราหายได้เป็นไงตายเนาะ
นะ
หายแห้งได้ไงตายเนาะ
โอ้บ่ได้เลย
โดย
อืม ยากเด้
ได้หนึ่งกระสมได้หนึ่งบ่
ปาโธ่ ตีเข่าชื่อก็ยังพิษนะบางเทื่อน่ะ
บักไหลเลย
มาพี่น้องเอ้ย คักอีหลี
อืม
คักอีหลี
หลังๆเด้อ
โดยโดย
อืม
บ่ช่วยกันได้พี่น้องเอ้ย
เคาะหมอกเคาะเห็ดช่วยกันนะ ให้เสียงมันงำนะ
เอาแท้คือ
อืม
ว่าเอาดีเด้น้องอันว่าอันเพลงตายเอาไทยนี่เข้าน้อยนึงก็บ่ได้ดีเด้พี่น้องเอ้ย
ที่นี่ที่
ที่ลิขสิทธิ์ได้หนูยอมรับเลยเว้าดังๆเอาไว้อาจเด้
ด้วย
ช่วยกันนะ
เนาะ
ก็สมมาเนาะ
เว้าสมเนาะ
เอาชื่อละ มันต้องนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปนี่ก่อน ไปพิดไว้ก่อนไปไหวไหวไหว
ไปเลยลงไปเลย
จักซ้ำใดพี่น้องเอ้ย
ลืมล้างมือ
เสียงเพลงมา ย่านเพลงเขาก็ได้เพลง ย่านเพลงเขาโทรศัพท์นี่บ่ปานใด
อืม
ย่านเขาน้ำหน้าผากไอ้คือรุดกับปานนั่นเดี๋ยวนี้นะ
จังเกอะ หิวข้าวแห้งบ่นั่ง ตาย ตายตายคือตายไปนี่ โอ้โอ้
พอแล้ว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  หน้าผากก็กินน้ำเนาะ
อืม
โอ้โหเหรอ
โคตรดอก
ไปเข้ากัน
แซ่บแห้งลุงเลยแซ่บแห้ง กินน้ำผักกินน้ำ ก็เจออยู่ดอก
เปิ้นว่าเขากินบัด
เอาใส่ไปแล้วยุ่มใส่ยุ่มใส่เลย
หมากมันแซ่บแท้เนาะ ก็คือ เล่าหัวดุ หมากนี่กินดิบหรือเปล่า
กินเน็ต
เออ เอา เอา
มาพี่น้องมากินข้าว
มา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  ฮะ
เอา ตีพุง เอาอาจารย์ เขาจังกับเรียไป
นี่แหละ พอเห็นตัวแล้วค่อยๆบ่ท่วงเลยเด้อ พอเห็นตัวแล้ว
ข่อยคือเห็นข่อยกระท่วงไม่ได้ข่อยเนาะ
บ่ท่วงเหรอ
ช่วงก่อนใครเยอะไปเปิดกล้องก็จะช่วง
เห็นตัวแล้ว
มาเด้อกินข้าวเด้อจะเด้อจะเด้อ มาเด้อ
ตอบ
กินแล้ว
ตอบครับ
ตอบอยู่แล้วมากินรสเอาป่ะ
ตอบครับอยู่บ่
โดย โอ้ว่างามปานนั้นก็สิบ่ตอบรับ เนาะ มาแล้ว
ตักมาใหม่ไหมประธาน เดี๋ยวเอาใหม่ครับ
Là apa pen? Tak aku oh pakai dog. Lah jangan.
เกือบผู้ใจแล้วอ่ะ
ขา
Không phải mìnhจะเป็น
ขากันใส่กล้องแต่เราคือนอนดีเนาะ แล้วคือ ขา
Ya lu.
ขากันใส่กล้องแต่ว่าเนาะ
เนาะอีกภาพก็เจออยู่
ที่บอกว่าจะไปเปิดกล้องก็บอกได้ไปเปิดกล้องก่อนว่าซั่นเดี๋ยวมันเลี้ยงว่าซั่น
กูคิดว่าทางลูกมันจะเอาตังค์น้องบนหลัง กูไม่คิดได้
บ่บ่มีคนคาดคิดเลยนะนี่เนาะ อื
เฮ็ดอยากเป็นพระทังอยากอยากเป็นพระทังช้ำจังกับบ่บอกเว้ย
ม เออ
เนาะ สุดยอดเลยน้องนะ
พัก
หลังจะแอมจะยาว
เบิดตัวนี้
พอได้เลย เนาะ
พักเดี๋ยวเห็นหัวเลยนี่หัวแซ่บหัวนัว
คอยเห็นคอยเห็นในคลิปเจ้าแล้วหัว
อืม
ตะกี้น่ะ
เออ
คอยรู้สึกธรรมดาซุมื้อนี่คอยรู้รู้สึกรู้สึกสั่งแล้วซุมื้อนี่นะ
เออ หัวหลายพุ่นวะ
หัวก็หัวแน่หัวก็หัวก็เรียเว้ย
หัว โอ้ย ต่อไปเลยล่ะ
ทุกงานเห็นหัวเห็นเพิ่นดีใจยามเพิ่นได้เสื้อผ้า
อืม
ยังคิดใจอยู่ว่าเออน้องเขาสิภูมิใจคิดในใจนะว่าเออได้เสื้อผ้าเนาะ
อืม อืม
แต่เขาเพิ่นบ่ทันได้มีเงินตะกี้
อ่าอ่า
เขาก็คิดเห็นสภาพเพิ่นเนาะ
อืม
ได้เสื้อผ้าเพิ่นหัวดีใจเออน้องเขาดีใจดีใจนำเขาเพราะว่าเบิ่งคลิปเพิ่นอยู่เด้
บ่
โดย
เบิ่งคลิปเพิ่นแต่ต้นเบิ่งคลิปตั้งแต่ต้นพุ่นแต่แต่ว่าบุกบักกมขาม
อืม
บักก
อันว่า
บักบักบักกงหมางอันนี้บักข้าวนะมันก็บักขาม
แม่น
อย่างวะพี่น้องอืมนี่ไหม
หึ
ลาบไหม
เอาลาบบ่ลาบลาบลาบ มึงเนี่ยบอกคำมัน
Cha ta em nu berapa cha mày.
บ่ ไปหู้เลย จงไว้กินตอนแรกบ่ทันนี่คือดอก ไอ้คืนหมายตาไว้ล่ะ มันสิตักเชื่องไว้ตู้เย็นดิ
อืม
มันแซ่บโพด
มันคักกันเด้อ
เบิ่งคักแล้ว
Cha mày chờ mà thằng nó
แล้ว
บะแดงดีได้ก่อนได้กินเยอะบะแดง
à là là chàng
หืม
อย่างไรก่อนก็ได้กินบะแดง กินได้ออกเลยวะ สูตรเมื่อวานนี่
กินแล้วก็เมื่อบ่
มันอืมเลิกมาประมาณตีสองนี่แหละคือ
เป็นยังไงอ่ะ
หิว
หิวเขา มานั่งมือกลุ่มขมับอยู่
นั่งก็จะกระเทียอยู่ไปหาขนมกับ
ก็
ไง
บ่มีว่ะ
หาเขาบ่ได้กินน้ำรองเอา
กินน้ำตัวเอาสิ
ตัวเอาอะ
ตอนประมาณสามทุ่มน่ะลุงชวนเด้อ
ไป
ลุงชวนเด้อน่ะเลยเพิ่นว่า
ยังบ่หิวตอนนั้น
อดเอาลุงเลยเพิ่นว่า
อ๋อลุงมาเป็นวันพุธ
อืมยังบ่หิวตอนนั้นน่ะบ่หิวดิลุงอะ ประมาณเก้าโมงปลาย เลิกบ่
ที่จริงนะ
Rồi tên là bên mình
เมื่อบ้านเมื่อกี้นี่
cái gì vậy
หาปลาขาวมาได้
tệp á
ก้อยอยู่ป่าละ
อืมไปไปหาบ้านอยู่ใช่เหรอไม่กิน
có nhom cho tên
ห้วย
เหรอ
ห้วยในบ้านเฮาเนี่ย
อืม
nè
ลายได้ประตูเนี่ย
บ่
ปลายังคือเขายังน้อยตะกี้ปลาชั่วโมงนึง
ได้
คนตึกมันหน่อยลงเลยผู้เฒ่าคนตึกมันหน่อยลงนะ
อืมมันเลย
เขาบอกว่าบ่ตึกนะ
ตาเลยหลายบัด
ปลามันก็หลายขึ้น
หากินตามตลาดหลายกว่าเนาะ
เลย
โอ้คักคำว่านั่นนะ แต่ว่าจังมื้อ
ไป ไปบ่
ไป
ไปกินพูดนั่นเนาะ
อยากหากินนะธรรมชาติดี
ชวนเขาบ่บุญมันปลาชวนเขาบ่ย่าไปเนาะ
มักอยู่ อืม
ไปไปทีมเลยนะ
แม่น หาเวลาก่อนพี่น้อง
ไม่ว่าปลานะเอาขึ้นมายังไง สองโลสามโล ปลาปลาขาวนะปลาขาวหน้านี่
อืม
ว่าเขาไปเอื้อนปลาขาวซอยนะปลาขาวตัวงามอ่ะ
โดย
ตัวสำสองนิ้วสำนี่นี่โอ้ย ปิ้งมาเดียว
Chẳng bàn cho cả thời tiện hay nữa
แซ่บอยู่บ่
เป็นยังไง
เพลงให้ลุงเอ้ย
ฮะเนาะ
อืม
พวกแห่นบ่
เพลงไหน อืม เอานี่เอาเด้อเฮ้ยต้มน่ะ
โดนจีนนะ จีนมาแล้ว
จิ้มมันก็ใคร
รสชาติมันเป็นแบบไหนนะเต้าหู้ยูสุตัวว่ากันนะอันนี้นะ
อืม
แรบงก็
วงแล้ว
บวงบ่มี
เดี๋ยวบวงอันนี้นะน้ำพาหม้อนี่ได้นี่นะ โดย
อืม
ขอบใจได้เด้อ
โดย
อืมก็บ่เป็นหยังละกินกิน อืม
เจ้าว่ามันผสมไปไหนบ่ประตู
นะ
เขาว่าจะสมอยู่วะ
พอดีแล้ว ต้มลายมันก็บ่ได้แซ่บได้
สมอยู่วะ
ต้มมันมันมันตัดไปเบิดได้คนต้มนะอืม
โอเคมา
ไปเยอะ
คมนัวคมอย่างมันเบิดสิ
แต่ ได้ได้แม่นแต่ว่าต้มลายนะมันบ่นะ
rồi đòi này
บ่ ถ้ามีลาบปลานี่คือชุมเจ้าลาบอยู่บ่นะแบบเดียวกันบ่
thôi
บ่คือบ่ ลุงและลุงลาบกับชุมเจ้าลาบไหนแซ่บกว่ากัน
luôn ông phò là mình cho nên cân nè
มีกลิ่นเท้าบ่ อืม
lập đẹp đấy.
ยังว่าเห็นแล้วลาบก่อนยัง
บ่กล้ากินน้ำบ่
ยอมลุง เลยใจ ครับ
ผมขอบใจเด้อลุงเด้อ
เอ้ย
โดย
อิ่มนะ
ให้อ้ายไปได้นะ
ไปเลย
ไป
เอออิ่มเลย
ไปทางไหนบัด
ไป
กินอิ่มเชื่อได้
เนาะ
บัดตัวนี้เลย
บ่เป็นหยังนักแล้ววะยังมีกระทะน้ำหม้อน้ำหม้อกระทะยังมีอยู่
อืม
น้ำหม้อก็ยังมีอีกอยู่ บ่เบิดง่ายดอกพี่น้องเอ้ยมันยังหลายบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง
ตัวเป็นไงเนาะ กินกินกิน
แสนหนึ่งหรือว่าหรือว่าร้อยกว่าบาทนั่นแหละ
อ่า
ปลาสองโลโลละ
ห้าสิบ
อ่าบ่ฮอดได้โลโลห้าสิบพันเนาะ
อ่า
เป็นเงินบาทกะ
Ao này
โลหนึ่งประมาณสามสิบปลายบาทกลัวแล้วบ่ กลัวบ่ หกสิบเนาะ
ประมาณนั้นแหละ แสนหนึ่งพอบ่ฮะ
ร้อยหนึ่งกับเจ็ดสิบเจ็ดสิบพันเอา ร้อยประมาณร้อยห้าสิบ
อืม
มันร้อยห้าสิบพี่น้องเอ้ย แม่นบ่
ประมาณนั้นแหละเป็นเงินไทยกัน
มาหนึ่งไปบ่
ครับ
ย่างผ่านก็ยิ้มใส่กล้องอยู่ได้
อืม
ดูใช่นี่
<laughs> ไปเมื่อได้ป่ะเนี่ย
ครับอันด้วยชาวสองคนเนาะชุดชุดของพี่ครับ
โดย เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ไม่ยอมไม่ดิ
มาพี่ครับ เออ บ่บ่ยอมขึ้นรถคำสิขึ้นนะ
โดย
อืม ขึ้นรถ
คักอะไรพี่น้อง สุดยอดเลยวะ
โอ้ยเขาได้นั่งเลยอยากให้มันอิ่มบาดเดียวรถนะ
โดย
กินบ่ย่อยแล้วมันหิวลุก
แม่น อิ่มอิ่มมาเดียวแล้วเนาะ
แม่น
ยุบแล้วบ่ดิ
กิน
บ่แรงคนบาดเนี่ยอันพรอันปิดอันมากล้องให้ลุงให้ลูกหลานเพลงมันเข้า
เพลงได้เฮ้ยอืม
เพลงเข้าลูก
เออ
กินข้าวอิ่มแล้วก็ลงมือเลยน้อยอาจเนาะ อ่าตัวพี่น้องไอ้กินลาบปลาอันว่า เฮ็ดสวยอาจกินเป็นในพานอยู่บ่สีมือ
อ่ะอยู่ตรงไหน
โดยเอาสบายดีเด้อโดยสบายดีอ้ายมาบ่ทันสำเนาะลาบปลาเนาะ
สบายดีเด้อลุง
โอ้ยบนปากผมนี่
โอ้ย โดยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาจะพาแป๊บนึงแป๊บนึงอันขออนุญาตอันถามแน่
โดย
สมมุติว่าสิจ้างอ้ายไปท่าสีอยู่เซปูนพุ่นไปบ่
สั่งทาสีไปไปไกล
มันไกลโพดเนาะ
ไกลโพดทาสี
มันไกลโพดหาคนแถวนั้นซะเนาะ
โดยโดย
โดยทั้งไอ้ใหญ่เพิ่นบอกว่าโอ้ยถามทั้งไอ้สร้างมันมึงดูว่าเพิ่นสิไปบ่ทาสีเซปูน
เออ
ยันว่ายันว่ามีผู้แสบผู้สาวสมนงสมน้อยอยู่เซปุงเซปูนบ่อยากไปเยี่ยมไปยามบ่
เฮงบ่ได้ไปเลยเฮงบ่ได้ไป
แฮงบ่ได้ไปเลยเนาะ
ไปหนาว
แฮงแล้วว่าติ
เฮงแล้วเลย
เออยันว่ายันว่าถือโอกาสไปทาสีแล้วไปหาผู้แสบผู้สาวนำ
แม่นเฮงบ่ได้ไป
แฮงเบิดสิทธิ์เลย
แม่นแม่น
โดยโอ้ยพี่น้องเอ้ยอันว่าทั้งอ้ายเพิ่นบอกว่าให้ถามในเด้อว่าซั่นว่าคันเพิ่น ไปแล้วอ้ายสิจ้างเพิ่นไปทาสีให้เฮือนน้องอันว่าม่อนว่าซั่นว่า มีแต่ว่าหาทั้งนั้นซะเนาะอ้ายเนาะน้องว่าเนาะ
โดยโดยหา
มันไกลโพดเนาะ
ไกลพ้นแล้วก็มันเป็นงานอันเล็กๆน้อยๆนะตั้งแต่เฮ็ดก็ได้
งานงานบ่ใหญ่ปานใด
โดยโดย
ท่าส่งท่าสีน่ะตรงหน้าต่างซื่อๆเนาะ
โดยโดย
มีแต่ว่าสิหาทั้งพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยทั้งพุ่นเพิ่นกะทาได้อยู่ดอกสีซื่อๆ อ่าอ้ายเพิ่นบอกว่าอยากให้ทาสีเห็น อ่าซุมอ้าย ทางามบ่หรือว่าใดๆบ่ฮู้คือกันนะอันนี้ก็หรือว่าเพิ่นอยากให้ซุมอ้ายได้เงินบ่หรือว่าใดๆตัวนี้ก็ได้ ผู้ที่เพิ่นนั้นว่า อ่าอ่าหมู่เงินมอบให้อ้ายคนละสองล้านตอนนั้นแหละ
โอ
เพิ่นก็เลยให้ถามเบิ่งบ่เป็นหยังคันว่าบ่ไปก็น้องสิได้หา
้
คนอยู่พุ่นไปบ่ยากดอกเนาะอ้ายเนาะ
ได้บ่ยากบ่ยาก
ทาสีซื้องานทาสีซื้อเนาะ
บ่ยากคันใจเย็นแล้วได้ทาได้
คันว่าใจฮ้อนนี่ก็
ใจร้อนก็มันอยากย่อยทั้งนี้
บ่ลืดบ่ลาดบ่นัวบ่เนี่ยไปได้เนาะ
แม่นแม่น
โดย
พอดีแท้ก็หาแนวติดหาเทปติดก่อนเด้
อ๋อโดยโดย
ติดติดก่อนแล้วมันทามันจะมันจะบ่เปื้อน
แล้วเขาก็สีกออก
แม่นบ่ทาได้สิ่งออกมันมันก็
โดยโดย
สำหรับคนที่ระวังบ่ได้นะต้องเอาแบบนั้น
เออ
โดยโดย คันคันท่าที่มันไปขึ้นเข้าเข้าเรียบร้อยแล้วไปทามหลังก็อย่างง่ายต้องใจเย็น
โดยโดยมันจะแบบย่อยๆแบบนั้นเนาะ
แม่นมีโอกาสย่อยเหมือนกันนะ
โดยเพราะว่าเขาอันต้องทาก่อนก่อนเอาเขาเนาะ
โดย
อ่าอ่าโอเค
ตอนนั้นตอนเราทาก่อนแล้วก็ก็ได้ล้ำอีกรอบนึงแต่หลังจากที่เขาจับเขาต้อง
ได้เก็บอีกเที่ยหนึงนะเพิ่น
โอ้
พอเราใส่ใส่แล้วแล้วเราก็เก็บมันก็ง่ายกว่า
โดยโดยโดยว่าไงว่า
มันต้องได้เก็บ
เออ โดยเอาสีซ้อนกันไปใช้นะ ฮะ ไปเบิ่งให้นะ เอาไปไปกระเดียวจังไปกว่าเห็นว่าก็ได้ใส่ว่าจะกินมะขามส้มมะขาม เป็นยังไงคือว่าจังซั่น โอ้ยเนาะ มันเป็นตายสิได้ปนในแจ่วน้ำเขาอยู่บ่ เออ โดย ไม้แป้นนี่ไม้หยังได้ไม้แป้นนี่เนาะ
ไม่บากเลย
ไม้บากบ่
ตามผู้ค้าเบิ่งที่มันไม่บาก
มันขาวๆติ ไม้ย่างมันมันออกเนื้อแดงเนาะไม้ย่างเนาะ โดยสิไปหน้าแม่นบ่สิไปอันว่าเบิ่งรุดหน้าเนาะ
แม่นว่าสิไปเบิ่งนะบ่ไปบ่ใช่
ไปอยู่ไปหั่นแหละอันว่า
ไปแล้วก็ไปไป
กินข้าวอิ่มแล้วก็บ่ให้มันยกมันย่อยจังนี้เลยเห็นว่ากะ
เอาเฮ็ดได้ซะมันสิค่ำแน่เด้ลุง
ฮะ
<laughs> สบายดีเด้อพี่น้อง
มันมอแล้วว่ามันค่ำแล้วเนาะ
โดยมันสิค่ำแล้วไปเบิ่งแล้ว
โดยคลิปมันที่กินข้าวหั่นแหละอันนี้ก็ได้มาต่อใหม่ซิดอก
อ่า บ่
โดย
ขันเพลงเมื่อกี้นี่บ่
ขั้นเพลงนะพี่น้องเอ้ยโอ้ยสุดยอดเลยยังว่าอยู่
มันข่อยคือกันแล้วจักสิเป็นอะไรแล้ว
อ่าอันนี้ก็จักสิได้หรือบ่ได้ยังบ่ฮู้คือกันนี่ก็ได้
อ่า วัดดวงเบิ่ง
โดย
ยังยากจังคุมื้อนี่
อ่า ทางพุ่นบ่ได้ไปว่าศีลพื้นหนึ่งเข้าบ่นะ
เรื่อง
บ่บ่ได้นึ่ง
กินไว้ซื่อ
ศีลไว้ซื่อ เออ
กินไว้แหละ
ทั้งบ่ได้ถามเฒ่าแม่แล้วว่านั่นเขาดุดไปฮอดไสแล้วปุ๊บพี่น้องเอ้ยนั่นก็ได้ มีแต่ว่าสิไปเบิ่งอ่านำกัน
เดี๋ยวไปเบิ่งนี่แหละเป็นอะไร เมื่อเช้านี้เพิ่นลงมือแล้วใส่แล้ว
ได้ให้หนึ่งมื้อเช้านี่นะพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาอยู่คือว่า อ่าบ่อยากให้ รุดขึ้นมาทางเทิงคือรุดขึ้นมาทางเทิงว่าซั่นว่าเอ้าลุงก็เลยว่าคันสิรุดลงไปทางลุ่มเพิ่นว่ามันคนละราคาว่ะ
เพิ่นว่าไม่บ่
เอ้ามัน ไม้ใหญ่นำแน่เด้มันเป็นนี่นำแน่แหละเพิ่นบอกว่ามันเว้าเรื่องราคากับคนละอย่างเพิ่นว่า
เอ่อ
เพราะว่าทั้งพี่มันมีแต่ป่าหญ้าเด้ทั้งต้นไม้ใหญ่ที่ลุงบอกว่าให้ยุดรุดสุดแดนเพิ่นว่า
เออ
มันเป็นอันว่า อันนี้ มันเป็นอันอ่าไม้ใหญ่เนาะคือเนาะ
โดย
โอ้ย
พวกไม้ล่างนี่บ่
แม่น มีแต่ว่าสิไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่ามันงามส่ำใดไปเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึง
โดย
หาเบิ่งตอนแรกในมื้อเช้าเพิ่นสิมาต่อแล้วก็สิไปเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงอีกเนาะประธานเนาะ
โดยเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึง
โดย จักสิจักมื้อบ่สิแล้วฮอดยก สองสาม มื้อเพิ่นไปจักค่อยว่า
พุ่นแหละ
โดยไปสไปมีแต่ออกไปเลยเลยสไป
โอเค
เอาเอาสบายดีเด้อซะเด้อโดยพี่น้องเอ้ยไปแต่ว่าไปพ้อกันผู้ใดตรงหน้าพี่น้องเนาะ
ไป สบายดีเด้ อไป ไปเบิ่งนำกัน
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยเลยก็ทางอ้ายสร้างเพิ่น อ่า มาเสียดชิวหน่อยนึงพี่น้องเนาะเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เราหาแต่มาแต่บ้านมีแต่ไอ้อาดแต่ก็ทั้ง หลายคู่หลายคนเนาะอ่าก็เลยมาอันว่า เห็นกับข้าวกับน้ำกินแล้วสิออกไปเบิ่งทงไห้ทงหน้าอ่าพุ่นแหละสวน อ่าน้องกึพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยให้หน้าน้องกึก่อนเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องอยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าจนเออลำๆรวยๆสุขภาพพรรณไม้แข็งแรงเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสบายดีเด้อ